สำหรับโจทย์ task สามนะครับ เขาสั่งให้เราเนี่ยทำการเปลี่ยนสี Tab Color Change the Tab Color ใน worksheet ที่มีชื่อว่า Summary นะครับ แล้วก็ต้องการให้เปลี่ยนเป็นสีที่ชื่อว่า Blue Accent สาม darker ยี่สิบห้า ซึ่งปกติการเปลี่ยนสีของ Tab Sheet เนี่ย เราสามารถมาทำได้ สอง วิธีก็คือเราอาจจะมาคลิกขวาที่ Tab Sheet ที่เราต้องการเปลี่ยนสีของแท็บนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่ง Tab Color จากนั้นเราก็เลือกเอาสีที่เราต้องการหรือว่าสีที่ถูกกำหนด หรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือคลิกไปที่แท็บชีตที่เราต้องการ เสร็จแล้วที่ Ribbon Home เรามาดูที่หมวดเซลล์นะครับ ที่หมวดเซลล์เนี่ยจะมีคำสั่ง format อยู่ พอเราคลิกเข้าไปก็จะเจอคำสั่ง Tab Color จากนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ จะไปคลิกขวาหรือจะมาที่คำสั่ง format ก็คือคำสั่งเดียวกันนะครับ เราก็จะสามารถเลือกสีตามที่เราต้องการได้ แต่ตอนนี้นะครับโจทย์ต้องการสีที่มีชื่อรหัสว่า Blue Accent สาม darker ยี่สิบห้า แต่ตอนนี้ถ้าเราดูนะครับ จะเห็นว่าเราไม่มีรหัสสีให้เราเลือก มีแค่ Accent หนึ่ง Blue Accent หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Blue Gray ทางขวามือเนี่ยก็เป็นในส่วนของ Blue Accent ห้า ไม่มี Accent สาม ให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกจากเมนู Format หรือเราจะมาคลิกขวาแล้วเลือก Tab Color ก็เหมือนกัน เหตุผลที่เราไม่มีสีในรหัสที่เขากำหนดให้ขึ้นมาให้เลือกนะครับ เนื่องจากว่าธีมสีที่เราใช้ณตอนนี้ไม่มีรหัสสีดังกล่าวให้เลือกใช้งานนะครับ ดังนั้นวิธีการนะครับในการที่จะได้มาซึ่งรหัสสีตามที่เขากำหนด เราไปดูที่ในส่วนของธีมสีนะครับธีมสีจะอยู่ใน Ribbon Page Layout ที่ Ribbon Page Layout นะครับ ก็จะมีหมวดธีมอยู่ตรงนี้ ในหมวดธีมนะครับ ตอนนี้เราจะโฟกัสไปที่คำสั่ง Color ที่คำสั่ง Color เราก็จะเห็นธีมเห็นไหมครับ ตอนนี้จะมีธีมให้เราเลือกอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ธีมที่เลือกใช้งานอยู่เนี่ย ถ้าเราลองกลับไปคลิกขวาเลือก Tab Color นะครับ ก็จะเห็นสีตามนี้ ถ้าผมลองเปลี่ยนธีมสีนะครับ ไปที่ Page Layout แล้วผมเลือกไปที่ธีม Color แล้วก็ลองเลือกธีมสักธีมหนึ่งนะครับ สมมุติเลือกเป็น Red Orange ถ้าลองมาคลิกขวาที่ Worksheet Tab นะครับ แล้วเลือกไปที่ Tab Color ก็จะเห็นว่าธีมสีเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสีตามกลุ่มของธีมที่เราเลือก ทีนี้ในส่วนของสีตามที่โจทย์กำหนดณตอนนี้นะครับ ก็คือ Blue Accent สาม เนี่ย จะอยู่ที่ธีมนี้นะครับ ไปเรากลับไปที่ Page Layout แล้วก็เลือกธีมไปที่ Color เหมือนเดิม จากนั้นให้ลองเลือกไปที่ธีมที่ชื่อว่า Blue Warm นะครับ เสร็จละลองมาคลิกขวาที่ Tab Sheet Summary เลือกไปที่คำสั่ง Tab Color ก็จะเห็นกลุ่มของสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ลองไล่มาดูนะครับ อันนี้เป็น Blue Gray อันนี้เป็น Blue Accent สอง นะครับ ต่อมาครับเป็น Blue Accent สาม นี่ไงเจอแล้วนะครับ ตามที่โจทย์สั่ง เสร็จแล้วเราต้องหาค่าสีที่เป็น darker ยี่สิบห้า darker ก็จะเป็นสีที่เข้มๆนะครับ ก็เลื่อนลงมานิดนึง อันนี้เป็น Light สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อ่าเจอแล้วครับ นี่ไงครับ Blue Accent สาม darker ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ เราก็คลิกเรียบร้อยแล้วครับ ข้อนี้ ลองซ้อมเล่นดูนะครับ ฝึกให้คล่องๆ ฝึกให้ชินๆ เพื่อที่ว่าตอนที่เราไปทำงานจริงๆนะครับ เราจะได้ทำงานได้คล่องขึ้น ได้ไวขึ้น ซึ่งก็จะช่วยประหยัดเวลาในการทำงานได้อีกทางหนึ่งนะครับ